สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นแนวคิดจากแหล่งข้อมูลชุดหนึ่งที่เขาตีความสัญลักษณ์ วัตถุโบราณของอียิปต์ในมุมที่ค่อนข้างต่างออกไปเลย คือมองว่าอาจจะซ่อนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเอาไว้ ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเป็นข้อเขียนที่วิเคราะห์พวกงานศิลปะ วัตถุตำนานอียิปต์แล้วก็ตั้งคำถามกับการตีความแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจข้อเสนอหลักๆ ของเขาเนี่ยครับ โดยเฉพาะเรื่องพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า หรืออาจจะไปถึงเรื่องอายุขัยจักรวาลวิทยาในมุมที่แปลกใหม่มากๆ มีหลายประเด็นที่แบบโอ้โหจุดประกายความคิดเยอะเลยครับ อย่างเสาเจ็ดหรือเสาเทศที่เราคุ้นๆกันเนี่ยเขาตีความว่าอาจจะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นเหมือนแบตเตอรี่ หรือการเชื่อมโยงสัญลักษณ์อียิปต์กับฟิสิกส์ยุคใหม่เลยนะครับ น่าสนใจมาก ลองมาดูกันครับ เริ่มกันที่เสาเจ็ดเลยไหมครับ สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของอียิปต์กับ ank ที่เป็นรูปกุญแจแห่งชีวิตนะครับ แหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอไอเดียที่แบบท้าทายมากว่า เสาดิสเจ็ดที่เป็นชั้นๆ บางทีมีแกนกลางเนี่ย โครงสร้างมันอาจจะคล้ายๆแบตเตอรี่ยุคแรกๆ หรืออาจเป็นอุปกรณ์ส่งพลังงานแบบไร้สายด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
คือแหล่งข้อมูลเขามองไปไกลกว่าแค่สัญลักษณ์เลยนะคะ เขามองว่าหน้าที่มันอาจจะเกี่ยวกับการส่งรับพลังงาน หรืออาจจะขยายสัญญาณบางอย่างด้วยซ้ำแล้วก็ยังเชื่อมไปที่อังค์อีกว่าอาจจะทำงานคู่กันคล้ายๆทรานซิสเตอร์หรืออุปกรณ์ไบโอฟีดแบ็กอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันต่างจากที่เราเข้าใจกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็วิจารณ์การตีความบางจุดของนักวิชาการบางท่านนะคะ อย่างเรื่องที่ว่ามีนักบวชปัสสาวะรดเสื่อเพื่อต่อสายดินให้เสาเนี่ย แหล่งข้อมูลนี้เขาก็มองว่า มันดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลแล้วก็อันตรายไปด้วยซ้ำนะคะ
โห น่าคิดนะครับ แล้วในแนวคิดนี้เขาจินตนาการว่ามันถูกใช้งานยังไงบ้างครับ แบบว่าเอาไปทำอะไร
แหล่งข้อมูลเขาก็คาดเดานะคะว่า เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยอาจจะใช้เพื่อการรักษาโรค หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชนชั้นสูงหรือนักบวชอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นมุมมองที่แบบพลิกไปเลยจริง ๆ
นอกจากเรื่องเสาเจี๊ยดแล้วนะครับ แหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่ภาพวาดโบราณบางภาพด้วย ที่ดูคล้ายๆ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ยุคหลังๆ อย่างหลอดครูกส์นะครับ ที่เป็นหลอดสุญญากาศยุคแรกๆที่ใช้ศึกษาเรื่องรังสีแคโทด
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือการตีความภาพที่เหมือนคนกำลังเทของเหลวลงบนวัตถุหรือคนอื่นนะคะ แหล่งข้อมูลเขาตั้งข้อสังเกตว่า มุมหรือท่าทางการเทในภาพเนี่ย มันดูไม่เหมือนการเทของเหลวจริง ๆ ค่ะ เขาเลยเสนอว่าอาจจะเป็นการถ่ายเทพลังงานบางอย่างแทน เช่น พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ใช่ของเหลวตามตัวอักษร
อ๋อ เหมือนเป็นการส่งพลังงานให้กัน
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่นิโคลาเทสลาเคยเชื่อนะคะว่าไฟฟ้าไร้สายเนี่ยมันเคยมีอยู่จริงในอดีตนานมาแล้ว
โอ้โห ยิ่งคุยยิ่งซับซ้อนนะครับ และยังมีอีกเรื่องคือ การตีความสัญลักษณ์รูปสัตว์ อย่างรูปวัวเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงวัวจริง ๆ แต่เป็นรหัสแทนอนุภาคพื้นฐานที่เรียกว่ามิวออน ได้ยินถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มิวอน ซึ่งมันก็เหมือนอิเล็กตรอนแต่หนักกว่ามากๆค่ะ
อิเล็กตรอนหนัก
มากนะคะ คือเขาพยายามจะเชื่อมโยงพลังมหาศาลที่เชื่อว่าอยู่ในวัวศักดิ์สิทธิ์ตามตำนาน เข้ากับคุณสมบัติของอนุภาคพลังงานสูงอย่างมิวออน แล้วก็โยงต่อไปอีกถึงเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุยาอายุวัฒนะ
เล่นแร่แปรธาตุด้วยเหรอครับ
ค่ะ เขาตั้งสมมุติฐานว่าการมีอายุยืนยาวอาจจะเกี่ยวกับสารบางอย่างที่ถูกทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยมิวออนนะคะ แล้วก็ยังอ้างอิงงานวิจัยเกี่ยวกับการแปรธาตุทางชีวภาพด้วยนะคะ แล้วก็ตีความภาพสลักที่วิหารเดนเดราว่าอาจจะเป็นภาพเปรียบเปรยของปืนมิวออน
ปืนมิวออน
ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์แมลงสคาแรบที่ปกติเราเข้าใจว่าหมายถึงการเกิดใหม่เนี่ยเขาก็โยงเข้ากับเรื่องความเป็นอมตะ แล้วก็ชีวเคมีไปด้วยเลยค่ะ
ฟังดูเหนือจริงไปนิด แต่ก็น่าสนใจนะครับ และถ้าสมมุติว่าเขารู้จักมิวออนจริงเนี่ยคำถามคือเขาจะควบคุมมันยังไง เพราะมันอายุสั้นแล้วก็ทะลุทะลวงสูงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอการตีความสัญลักษณ์ Labyrinth หรือวงกตเข้ามาเกี่ยวข้อง
วงกตที่เกี่ยวกับมิโนทอร์ในตำนานกรีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขามองว่า Labyrinth ที่เรารู้จักจากตำนานมิโรทอร์ของเกาะครีตเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความซับซ้อนหรือทางเดินวกวนธรรมดา แต่อาจจะเป็นภาพแทนของโครงสร้างหรือวิธีการที่ใช้ควบคุมจัดการ หรืออาจจะถึงขั้นกักเก็บมิวออนเลยก็ได้ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระทิงมิโนทอร์ล่ะครับ
เขาก็เชื่อมโยงกลับไปนะคะว่ากระทิงมิโนทอร์เนี่ยก็อาจจะไปผูกกับแนวคิดเรื่องวัวกับมิวออนก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเกี่ยวกับกระทิงทองคำในเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุนอกจากนี้ลวดลายแปลกๆ ตรงขอบภาพศิลปะของชาวครีตบางชิ้น ที่ดูเหมือนแสดงสภาวะคลื่นสลับกับอนุภาคเนี่ยเขาก็ตีความว่ามันสะท้อนความเข้าใจในฟิสิกส์ควอนตัมไปเลย
โห ฟิสิกส์ควอนตัมเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องของความเป็นอมตะการฟื้นคืนชีพอะไรแบบนั้นด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากประเด็นหลักๆ พวกนี้แล้วยังมีเรื่องอื่นๆ ที่เขาพูดถึงอีกไหมครับ
ก็มีแตะๆบ้างค่ะ อย่างเรื่องพีระมิดกับสฟิงซ์
อ๋อ ครับพีระมิดสฟิงซ์นี่เกี่ยวกับอะไรครับ
เขาเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์การส่ายของแกนโลกนะคะ precession แล้วก็เรื่องการตรวจวัดค่าพลังงานแปลกๆ บริเวณนั้น เช่นรังสีคอสมิกที่ดูเหมือนจะสูงกว่าปกติ
น่าสนใจครับ
แล้วก็มีแนวคิดที่เรียกว่าเวทมนต์พืชพันธุ์ด้วยนะคะ
เวทมนต์พืชพันธุ์คืออะไรครับ
คือการตีความจากภาพวาดบางภาพที่ดูเหมือนพืชมันโตเร็วผิดปกติมากๆนะคะ แล้วก็มีการตีความบัลลังก์ของเทพโอซิริส ที่มีโครงสร้างบางส่วนคล้ายๆเสาเจ็ดว่าอาจจะเป็นที่นั่งแห่งอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพลังงานบางอย่างตามที่เขาเสนอนั่นแหละค่ะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เขาเสนอการตีความที่แบบ โอ้โห ท้าทายความเชื่อเดิมๆเราไปเยอะเลยนะครับ มองว่าสัญลักษณ์วัตถุอียิปต์โบราณพวกนี้ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อศาสนา แต่เป็นการบันทึกความรู้ทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ขั้นสูง ที่ซับซ้อนมากเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเสาเจ็ดที่อาจจะเป็นแบตเตอรี่
ค่ะ
สัญลักษณ์วัวที่อาจจะหมายถึงอนุภาค muon หรือ labyrinth ที่เป็นเครื่องมือควบคุมอนุภาคอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ มันเป็นการมองในมุมที่ต่างไปเลยจริง ๆ ค่ะ คำถามสำคัญที่มันผุดขึ้นมาจากเนื้อหาที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ ถ้าเรามองตามข้อเสนอของแหล่งข้อมูลนี้ล้วนๆเลยนะ ก็คือว่าหากสมมุติว่าการตีความสัญลักษณ์โบราณเหล่านี้ว่าเป็นการบันทึกวิทยาศาสตร์ที่อาจจะสาบสูญไปแล้ว เกี่ยวกับพลังงาน การเล่นแร่แปรธาตุหรือแม้แต่การควบคุมอนุภาคพื้นฐานเนี่ย มันมีส่วนที่เป็นจริงอยู่บ้าง แค่นิดเดียวก็ยังดี
ครับ
มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับศักยภาพของคนโบราณไปขนาดไหน แล้วมันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีในอนาคต ที่รากฐานของมันอาจจะซ่อนอยู่ในภูมิปัญญาเก่าแก่เหล่านี้ได้บ้าง มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลยนะคะ ถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะมีอยู่จริงระหว่างฟิสิกส์ สัญลักษณ์วิทยากับความรู้ที่อาจจะหายไปตามกาลระแวงค่ะ